ใครเจอปัญหาหว่านข้าวไม่ขึ้นอยู่บ้าง เพราะใช้น้ำเป็นพิษ สารเคมีปนเปื้อนในดินเยอะ นาในชุมชนเมือง หรือพื้นที่เกษตรในชุมชนเมืองที่ใช้แหล่งน้ำมีสารเคมีปนเปื้อน ทำให้เกิดปัญหามีทั้งกรด มีทั้งเกลือเข้ามาอยู่ในพื้นที่เกษตร พี่น้องท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ เพื่อให้รุ่นถัดไปมีข้าว มีต้น มีผลผลิต เราจะต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ช่วงทำเทือก โดยใช้สูตรฟอกดินล้างพิษตัวใหม่ เอนไซม์ไอริน เราพิสูจน์แล้วว่าช่วยแก้ปัญหาพิษในดินได้ ช่วยย่อยสลายสารเคมีตกค้างในดินได้ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของอินทรีย์วัตถุ ช่วยเติมจุลินทรีย์ในดิน ขนาด 5 ลิตร ใช้ 10-20 ไร่ ตัวนี้สำคัญมาก และไอรินฮิวเมตเพื่อช่วยย่อยสลายเชื้อโรคเชื้อรา สารพิษสารเคมีที่ตกค้างในดิน เพื่อให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำดีไม่แห้งไว ปรับค่าความเป็นกรดด่าง ลดความเค็มหน้าดิน ป้องกันกรดและเกลือขึ้นมาบนหน้าดิน ทำลายระบบรากข้าว 1 กิโลกรัมใช้ได้ 10-20 ไร่ ผสมน้ำฉีดพร้อมกับเอนไซม์ไอริน จะฉีดพ่นก่อนตีดินก็ได้ หรือหลังตีดินก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ย่ำเทือกตามปกติ ให้คู่นี้อยู่ในนาเราช่วงทำเทือก 3 วัน 5 วัน 7 วัน ยิ่งนานยิ่งดี แล้วเราก็ทำนาได้ตามปกติ นี่คือชุดเริ่มต้นของการฟอกดินล้างพิษด้วยคู่นี้เอนไซม์ไอรินและไอรินฮิวเมต ใช้ให้ถูกต้อง ถูกวิธี ถูกที่ ถูกเวลา ตามที่เราแนะนำ ชุดนี้มั่นใจค่ะ
ชุดฟอกดินล้างพิษชุดใหญ่พิเศษจากราคา 2,650 บาท เหลือเพียง 2,300 บาท ใช้ได้ 20 ไร่ ด้วยสูตร IRI ดินพลิกชีวิตจาก IRI Intergroup